อี พี นี้เราก็จะเป็นการปลูกพริกนะจ๊ะ หลังจากที่เรากล้าเบี้ยพริกไว้แล้ว สองถึงสาม เดือน เราก็จะต้องเตรียมดินด้วยการไถดินแล้วก็พรวนดินให้ร่วนซุย หลังจากนั้นเราก็ขึ้นแปลงปลูกให้เป็นคูแบบในคลิปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไม้ไผ่สักให้เป็นหลุม เพื่อให้เอาเบี้ยบักพริกลงไปปลูกในหลุมแล้วก็เอาดินกลบ ตามในคลิปเลยจ้า หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม มื้อ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยเคมี แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเพื่อให้ต้นงาม เราก็สิรด อั่น เบี้ยบักพริก มื้อละเทื่อนะจ๊ะ บ่เช้าก็แลง ตามคลิปก็จะประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่เราปลูกนะคะ มันก็สิขึ้นอุ่มแบบในภาพในคลิปนี้เลยจ้ะ หลังจากมันขึ้นอุ่ม เราก็สิต้องเพียรด้วยการเอาหญ้าออกจากแปลงบักพริก แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันขึ้นดอก ออกรากดีดี การเอาหญ้าออกจากแปลงบักพริกนั่นก็เพื่อว่าหญ้าจั่งสิบ่ได้มาญาดอาหารบักพริกนะคะ เพราะเราใส่ทั้งปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยเคมี แล้วก็ฉีดฮอร์โมนพร้อม บรรยากาศการเฮ็ดเวียกในสวนพริกก็จะประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเอาหญ้าออกจากแปลงบักพริกนะคะ เพื่อให้ต้นมันงาม แล้วก็ต้องอดทนเพียรไปค่ะ เพื่อให้ต้นงาม อี พี หน้าจะมีหยังให้ติดตาม ก็รอชมต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า